ฟาร์มใดสวนใดจั่งซี้เขานั่นถ่าย ได้เงินเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง อิสานบ้านดงบังจ้า สวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้อากาศกะสิบหกองศา แอดมีโอกาสได้มายามบ้าน มาธุระก็มายามบ้านคือกัน มายามสวนบักสีดานี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งสวนบักสีดายามมื้อเช้า อากาศยามมื้อเช้าเป็นจั่งใดช่วงนี้ก็ออกหลายอยู่เดะ บักสีดาหน่วยน้อยอยู่แต่ยังบ่พอห่อ บางต้นก็มีห่อก็ห่อไปเรื่อยๆ เป็นรุ่นๆไป แตกยอดงามอยู่ มีห่อประปราย แต่ว่าบ่เน้นเอา เอาหน่วยเนาะช่วงนี้แม่นบ่ ช่วงนี้บ่เน้นเอาหน่วย กะว่าอีกจักประมาณจัก จักเมษาแม่นบ่ จั่งสิเริ่มห่อ จั่งสิเริ่มแบบว่าเน้นเอาหน่วยแล้วก็ห่อ เพื่อว่าสิได้ไปออก เอ่อ ผลผลิตประมาณเดือนกรกฎาสิค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง เอ่อ อากาศร้อน เพราะว่าพื้นที่นี่เป็น เป็นพื้นที่สูงเราแบบ ยามฤดู ฤดูร้อนนี่ก็แห้งหลาย
ช่วงผลไม้มันหลาย
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงเป็นช่วงที่
ผลไม้มันออกหลาย
ผลไม้ออกหลายกะ ก็เลย ก็เลยบ่ บ่เร่งให้ออก
ไปชน
ช่วงเดียวกันชนกันบางเทื่อก็ขายบ่ได้ราคา แบบนี้ค่ะ ก็เลยใช้วิธีออกแบบให้ ให้ผลผลิตออกเป็นช่วงที่ ที่บ่ชนกันจั่งซี้จ้ะ ช่วงผลไม้หลายก็ตามประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดมานี่ ก็เลยสิให้ออกประมาณเดือนกรกฎาก็เลยช่วงนี้ก็เลยยังบ่เร่งให้ ให้ออกดอกออกผลจั่งซี้อะค่ะ บางหน่วยนี่ก็พอห่อแล้วค่ะนี่ ก็ทยอยห่อไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าบ่บ่เร่งเอาหลาย
ให้พี่สาว
หน่วยส่ำนี้ค่ะ พอห่อแล้ว
อย่างว่ามาแกก็จะม่วงน้อยเนี่ย
นี่ค่ะ หน่วยส่ำนี้พอห่อแล้วค่ะ
คืออย่างพวกอะไรเกี๊ยวซะเว้ย
ก็ออก
มันมีหมดเลยแกจะ
หน่วยออกดอกหลายอยู่ค่ะนี่
แกจะสรรหาอะไรที่มันไม่มีนะพี่สาวผม
ดอก ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยค่ะ ถ้าเป็นจั่งซี้ก็คู่จั่งซี้ก็เลือก
ไปไผ่มันออกยากเลย
ค่ะ พี่ชายเพิ่นเป็นผู้ดูแลค่ะอยู่นี่ แอด แอดกะโดนๆได้มาเทื่อนึงค่ะ กะหลายอยู่ฝรั่งกิมจู อันนี้ต้น ต้นขนาดนี้ หน่วยดกอยู่ค่ะ ออกดีเพิ่นดูแล เอ่อเฮ็ดมาได้สองปีแล้วค่ะ สองร้อยต้นก็พอได้ เอ่อ กินได้ขายค่ะ ได้กินได้ขายบ่พอขายพุ่นละค่ะ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาพอออก ออกมาชนกันหลายๆจั่งซี้ เพิ่นสิแบบ ขายบ่ค่อยเป็นนะคะ ส่วนใหญ่สิมีแม่ค้ามารับ อยู่ในสวนแบบเนี้ยค่ะ หรือว่าขายแถวหมู่บ้านแบบเนี้ยค่ะ ขายบ่เป็นเฮ็ดเป็นอย่างเดียว อืม ผู้ใดสนใจ กะติดต่อได้เด้อค่ะ สวนก็อยู่พิกัด บ้านดงบัง ตำบลอุบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นพื้นที่สูง อยู่ อยู่เนินเขาค่ะ เป็นผสมผสานค่ะ แต่ว่าเน้น เน้นมีเป็นฝรั่งกิมจูค่ะ เป็นสวนฝรั่งกิมจูสองร้อยต้นค่ะ กับปลูกผสมผสานค่ะ แต่ว่า เน้น เน้นฝรั่งกิมจู ใส่น้ำโซลาร์เซลล์ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บกักน้ำ ก็เลี้ยง ปูกุ้งฝอยหอยค่ะ อ๋อ ปูบะมี่นะคะ เลี้ยงปลา หอย กุ้งฝอยค่ะ แล้วก็เก็บกักน้ำไปน้ำ แบบนี้ค่ะ เก็บกักน้ำเวลา ใส่ นี่แหละค่ะ ในสวนก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ นี่สิเป็นเห็นอยู่พุ่นก็สิเป็นเนิน เนินเขาเลยค่ะ สิเป็นภูเขาค่ะ ภูเขาสูงค่ะ เขตนี่สิเป็นเขตติดภูเขาเลย สวนเฮากะนี่แหละค่ะ นี่เห็นอยู่นี่สิเป็นฝรั่งกิมจู ทั้งหมดเลยค่ะ ปลูกแซมด้วย นี่ค่ะ พุทราสามรสแสงทองค่ะ ก็ปลูกเป็นแนวเป็นแถวไปค่ะ แทรกระหว่างแถวของ ฝรั่งกิมจูค่ะ พุทราสามรส พุทราสามรสนี่ เอามาปลูกที่หลังค่ะ แซมกันไป เน้นผสมผสานค่ะ สวนเฮา พื้นที่ก็ประมาณสองไร่กว่าแต่ว่ายังเฮ็ดบ่เต็มพื้นที่ค่ะ อันนี้ก็สิเฮ็ด อ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดเถียงแถวอิสานก็สิเอิ้นว่าเถียงเนาะค่ะ อยู่นี่เลยค่ะ เฮ็ด พออยู่พอกินกับบรรยากาศแบบนี้ล่ะค่ะ รอบสวนจั่งซี้ค่ะ
สวนนี่
แบบนี้ล่ะค่ะ อยู่ได้ แบบบ้านๆเฮาอะค่ะ วิถีบ้านๆเฮาอะค่ะ พออยู่พอกินค่ะ มีความสุข สุขกายสุขใจล่ะค่ะ ก็เลยอยาก เอ่อ มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
บวกเวลาของมัน
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
คือมาเห็นตอนเขาสำเร็จ